เออ ยาวไปเออ ไหน อาการไปไงกีดตัวสี่ไม่ติดเหรอ
น้องโตสี่เขาไม่เล่นด้วยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวมานะ แม่เรียกให้ไปซื้อขนมข้างล่าง มาแล้ว
มึงตะคริวกิน
อ้าว โอ้ยนิ้วล็อก
มึง
มึงนิ้วล็อกเหรอ
เอ้ย
น้อง
วิ ไหนดูดิ
กลางแล้วดันอยู่
แย่แล้ว
ไหน
น้องไม่น่า
ไม่เตรียม
ดูดิน่ะ
รักแล้ว
ใจ
ไหนดูดิ
กลางแล้ว
ดูดิออกยังหายยัง
แล้ว
หายยังหายแล้วเหรอ
กูก็เขินนิ้วตีนกูเหมือนแง่งขิง
นิ้วเท้าสาวเล่นนิ้วทีน
อิงฟ้ารู้ป่าวว่าเราไปทำอะไรมาใหม่
เล็บ
เนี่ย
<laughs> คือรู้ว่ามึงอยากให้กูเล่นมุกแต่ว่าขอโทษที่กูไม่ได้เล่นนะ กูรู้ว่ามึงอยากให้กูอะทายเป็นอย่างอื่นแต่ว่ากูก็เลยแบบทายเป็นเล็บไปเลยอย่างเงี้ย
มึงก็ไม่เล่นกับกูกูไม่เล่นกับมึงหรอกมึงไม่ต้องชวนกูอาบน้ำด้วยกูไม่อาบน้ำกับมึงแล้วถ้าผีหลอกกูก็จะบอกให้เขาไปหลอกมึงเลย
มึงพรุ่งนี้ไปกี่โมง
เอา พรุ่งนี้ตีสี่